นะครับผลการจับสลากวันนี้เป็นไงบ้างครับ
ก็ เราเราก็มาจับฉลากตามตาม ที่เขากำหนดไว้ก็แมตช์แรกรับการมาเยือนมหาสารคามครับเราก็คงดูแมตช์ต่อแมตช์ครับแล้วก็ที่ห้าแมตช์ครับผม
สองสัปดาห์ก่อนที่จะเริ่มเข้าสู่การแข่งขันที่ดุเดือดนะครับ พยายามในการ เตรียมตัวยังไงเพิ่มเติมครับ
ก็ฝึกซ้อมรายละเอียด เพิ่มเติมครับความละเอียดในเกม ผู้เล่นบาดเจ็บฟื้นฟูให้มันพร้อมสำหรับ ช่วงแชมเปี้ยนลีกที่จะมาถึงครับ
มองเนี่ยมองการแข่งขันแชมเปี้ยนลีกที่กำลังจะถึงยังไงครับสำหรับหกทีมอีกห้าทีมที่เราต้องต่อกรด้วยคิดว่าทีมไหน น่าจะเป็นปัญหาที่สุดไหมครับ
ก็ผมผมมองว่าทุกทีมที่ที่เข้ามารอบแชมเปี้ยนลีกก็ทุกทีมมีดีอยู่แล้วครับแล้วก็มองว่ามันมันยากทุกเกมอยู่แล้วเพราะว่า ถึงรอบนี้แล้วมันมันคงเป็นทีมที่มีคุณภาพทั้งหมดที่เข้ามาเล่นในรอบแชมเปี้ยนลีกครับ
ตอนนี้เป็นแชมป์กลุ่มก็จะในบ้านสามแมตช์ ฝากเชิญชวนแฟนบอลมาเชียร์ในรอบแชมป์กลุ่ม
ก็ฝากเชิญแฟนบอลพัทยานะครับแมตช์แรกในบ้าน เราเล่นกับมหาสารคามนะครับเข้ามาเชียร์ ทีมของเรานะครับให้ เยอะๆนะครับเป็นกำลังใจให้น้องๆในทีมแล้วก็สโมสรครับได้สามแต้มแรกในบ้านครับ